นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอะอะ
มาแล้ว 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 กับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ ติดตั้งจานดาวเทียม อุปกรณ์จานดาวเทียม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
ซ่อมจานดาวเทียมย้ายจานดาวเทียมหรือจะติดตั้งจานใหม่
ดอทคอม
และรับติดตั้งแอร์บ้าน ซ่อมแอร์ ย้ายแอร์ เติมน้ำยาแอร์ และรับล้างแอร์ รับติดตั้งแอร์ และรับติดตั้งกล่องอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ซ่อมและแก้ไขปัญหา และรับติดตั้งกล้องวงจรปิดแก้ไขปัญหากล้องวงจรปิดพร้อมให้คำปรึกษาฟรี
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
มาแล้ว มาแล้วนะครับ พร้อมบริการซ่อมและแก้ไขปัญหาต่างๆ ด้านหน้าด้านใน ด้านซ้ายด้านขวา ได้ยินเสียงนี้แล้ว ยกมือดักกวักมือเรียกเราได้เลยนะครับ เชิญครับ เชิญครับ กับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่รับซ่อมติดตั้งจานดาวเทียมย้ายจานดาวเทียม
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
รับซ่อมแอร์ ล้างแอร์ ย้ายแอร์ รับติดตั้งกล่อง Wi-Fi อินเทอร์เน็ต และแก้ไขปัญหา รับติดตั้งกล้องวงจรปิด ยกมือดัก กวักมือเรียก หน่วยรถบริการเคลื่อนที่ของเราได้เลยนะครับ
หัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันจะไม่หัวใจฉันปีโปน